ของเข้านะครับผลิตภัณฑ์ Premium Wax นะครับแว็กตัวนี้นะบอกได้เลยว่ากระป๋องเดียวจบๆราคาอยู่ประมาณร้อยกว่าบาทเท่านั้นเองนะครับประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเก้านะครับนี่กระป๋องหน้าตาเป็นแบบนี้เนาะจัดจำหน่ายโดยร้าน
Okay.
Bancha.superbike นะครับวันนี้ของเข้ามาเกือบสองร้อยลังถ้าใครอยากเป็นตัวแทนนะครับทักเข้ามาเพจร้านเราได้เลย Bancha.superbike นะครับมาเดี๋ยวเรามารีวิวให้ดูกันดีกว่าว่ามันดียังไงอันนี้เป็น
Okay.
XMAX รถลูกค้าเก่าซื้อรถเราไปแล้วมา service ที่ร้านนะครับรถยังไม่ได้ล้างเลยนะครับไปลุยฝนมาด้วยเดี๋ยวเรารีวิวให้เห็นเห็นเลยอ่ะขออนุญาตแปะเทปนะ พ่นไปเนี่ยกัน ยู วี ให้ด้วยนะครับถ้าเราไม่พ่นนะครับแล้วจอดตากแดดบ่อยๆจะเป็นแบบขาวๆเลยพ่นเคลือบกันไว้ดีกว่านะครับเดี๋ยวแปะตรงไหนอีกดีอ่ะชุดสีมั่งดีกว่าเนาะตรงนี้นะครับเป็นพวกอ่าเป็นสีเงาอ่ะแต่เนี้ยยังใหม่อยู่ที่ร้านเราเนี่ยเป็นชุดสีใหม่ให้ลูกค้าแต่อาจจะมีรอยคราบขนแมวนิดหน่อยอันนี้มันกลบรอยขนแมวไว้ดีมากๆเดี๋ยวลองทดสอบกันเลย
Okay.
พ่นไปเลยนะครับอ่ะดูนี้ก่อนนะครับพ่นไป
พ่นตรงไหนเงาตรงนั้นนะครับอ่ะลอกดู เห็นความแตกต่างปะนี่ดูใกล้ๆเลยนะครับ ชัดๆเลยนะครับนี่นะครับแบ่งเป็นสองชั้นเลย อ่าแล้วก็ผ้าเช็ดอีกทีแว็กไม่หลุดนะถ้าผ้าเช็ดไหนขอผ้าหน่อยนี่นะ เช็ดเลยนะครับ มันก็จะดำๆอยู่อย่างนี้นะครับเห็นไหม
เห็นไหมเช็ดแล้วก็เห็นไหมนี่ ผ้าซับนะครับเห็นไหมเห็นไหม
อ่าจบๆเลย ชิ้นเงา ตรงนี้นะครับ ลองพ่นดู จบๆในกระป๋องเดียว เห็นไหมมันจะแบ่งเป็นแบบรอยขนแมวจะหายไปเลยเห็นปะ
Okay.
เออไม่รู้กล้องมันเห็นป่ะนะนะครับยางก็พ่นได้นะอ่ะให้ดูยางอีกทีมายางหลังดีกว่านี่จะชัดเลย ยางนะครับ พ่นไปปุ๊บมันจะเงาเลย นะครับ พ่นแล้วก็เช็ดนะครับฉีดตรงไหนเงาตรงนั้นนะครับอ่ะ มาทดสอบไปนี่ดีกว่าชิ้นด้านเป็นตัวปีเก่านะครับนี่เราทดสอบกันเลยสีเท่ากันนะให้ดูก่อน สีเท่ากันนะ อ่ะเราพ่นชิ้นนี้กัน พวก XMAX ปีเก่าๆนะครับที่ตัวรถสีด้านสีเดิมจากโรงงานเนี่ยพ่นเคลือบไปเลย นี่ ความเงางามนะครับให้เปรียบเทียบ นะครับสีมันจะฉ่ำขึ้นนะครับแล้วเช็ดเนี่ยไม่หลุดเช็ดไปปุ๊บเนี่ยมันจะฉ่ำเลย นะเห็นปะมันจะเนียนตาเห็นปะ รอยแบบรอยขนมงขนแมวหายหมดเลย สวย ดูนะครับเห็นปะคนละสีชัดเจนเนาะ ถ้าใครสนใจทักเข้ามาในเพจร้านเราได้เลยนะครับหรือว่ากดตะกร้าหน้าโปรไฟล์ TikTok เนาะขวดละหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทแต่ถ้าใน TikTok ตอนนี้ทำโปรโมชั่นลดราคาให้อยู่นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับวันนี้ Bancha.superbike ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ